เคอิโนะเกอิชาฝึกหัดต้องอาศัยอยู่กับโกกิผู้เป็นป้าในบ้านสไตล์ญี่ปุ่นโบราณแบบชาวชนบท ทุกเช้าเธอต้องออกมาเด็ดยอดสาหร่ายทะเลที่ขึ้นตามริมรั้วบ้านของคนอื่น เพื่อนำไปเป็นอาหารของลาที่ป้าเลี้ยงไว้ใช้ทุ่นแรงยกของหนักในการนำสำลีไปขาย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจที่ป้ามอบหมาย เคอิโนะก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันทำภารกิจส่วนตัว อากาศอันหนาวเหน็บในญี่ปุ่นทำให้เคอิโนะต้องพาร่างกายอันบอบบางออกมาเก็บเปลือกแต้แพน จุดผิงไฟให้คลายหนาว อยู่ในบ้านแล้วก็แล้วได้กูว่าเนี่ย ผลบกสึเป็นผลไม้ในฤดูหนาวเพียงชนิดเดียวที่จะสามารถเก็บเกี่ยวแย่งกินจากนกได้ให้คลายความคิดถึงบ้าน พละกำลังและคอเลสเตอรอลที่เก็บไว้ตั้งแต่ต้นปีถูกนำมาใช้ในการทุบบกสึกิน เกอิชาส่วนใหญ่จะมีใบหน้าที่ขาวนวลไปจนถึงขาวโอกโลก ความเจ็บที่ถูกฝังในใจของเด็กสาวที่กำลังจะฝึกหัดเป็นเกอิชา ถูกแซวว่าหน้าขาวกว่าแขน ถูกเก็บไว้ในใจของเคอิโนะเสมอมา
จนเธอได้มารู้จักกับบริษัทภูมิเจริญวังสามหมอ ซึ่งเขาได้จำหน่ายรถยนต์มือสองเกรดเอสภาพนางฟ้า ฟรีดาวน์รับรถที่0 บาท แถมยังช่วยผ่อนอีก 3 เดือน ต่อไปนี้เคอิโนะก็จะไม่ต้องเดินทางตากแดดตากลมตากฝน ให้ตัวดำกว่าหน้าอีกแล้ว แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป กับรายการขายรถหรือขายขำสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ